Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants. Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
นี่ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนชุดมาเล่นกัน นี่ก็แบบเด็กของเด็กอันนี้ก็แบบเด็กโตมาหน่อยแล้วก็แบบของคนโต แล้วตรงนั้นนะคะเขาก็จะมีแบบกระดานให้ด้วยนะคะ แบบ ลอยได้ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ล้างตัวนะคะ นี่นะคะแล้วก็แบบเปิดน้ำ เปิดได้ที่ล้างตัวนะคะ กระเด็นเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปห้องกันเลยนะคะ แล้วก็ใส่แมสก่อน ใส่แมสก่อน ในนี้นะคะก็จะมีแบบที่ถ่ายรูปด้วยนะคะ ตรงนี้ก็แบบไว้นั่งรอนะคะ แล้วก็จะมีที่เข็นกระเป๋า นี่ก็จะเป็นห้องอาหาร
ตรงนี้ก็จะมีเป็นห้องกินข้าวนะคะ
ห้องกินข้าวตอนเช้าเราก็มากินได้ แล้วก็มีบันไดแบบนี้นะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากขึ้นลิฟต์ก็ขึ้นลิฟต์ใครจะขึ้นบันไดก็ขึ้นบันได เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นลิฟต์กัน ขึ้น แบบนี้ นะ เรือ เดี๋ยวก็จะขึ้นไปบนห้องเรากันเลยนะคะ นี่นะคะเราก็จะไปเข้าห้องกันนะคะ นี่ก็เป็นห้อง203นะคะ นี่ก็จะเป็นภายในห้องนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นแบบที่แขวนผ้านะคะ ตอนนี้ก็เป็นแบบตู้เย็นมีกาน้ำร้อนแล้วก็มีชา แล้วก็มีแก้ว
เปิดตู้เย็นดูหน่อยสิคะ
นี่ก็จะเป็นตู้เย็นนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่วางของแล้วก็มีโคมไฟนะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็จะแยกตรงนี้ก็จะเป็นแบบอ่างล้างมือมีแชมพูนะคะ แล้วก็ มี
อันนี้ก็จะเป็นฝักบัวแต่ฝักบัวจะยกไม่ได้เนาะ
สบู่ ใช่ค่ะ แล้วก็จะแยกกับห้องน้ำนะคะ
มีที่วางสบู่ด้วย
แล้วก็จะมีอันนี้ที่แขวน
อืม
อันนี้เดี๋ยวอันนี้ก็คือผ้านะคะ
อืม
ตรงนี้ แล้วก็จะมี
นี่มังนี่
ไอ้ตรงนี้นะคะ เราก็จะเป็นแบบชมวิวนะคะ
ข้างนะคะ
ก็จะเป็นสระว่ายน้
ก็จะเป็นสระว่ายน้ำค่ะ
ำว้าว มีฟิตเนสด้วย ล้างตัวก่อน เราต้องใส่แมสเล่นน้ำหรือเปล่า ไม่เอาไม่เล่น เพราะที่มีห่วงยางติดตัวอยู่แล้ว ไม่ใส่แว่นแน่เลย เดี๋ยวค่อยใส่
หนาวไหม หายไปไหนคนหนึ่ง <laughs> เราไม่เจอ ไปเลย
ไม่มีแว่นค่ะ
เอาแว่นใส่ดิสิ
ใส่ไม่ได้ค่ะใส่ไม่เป็นอ่ะ ใส่ให้หน่อยอุ้ยลง อุ้ยหนัก
1 2 3